สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะเข้าสู่ช่วงสายสายสุ่มงบน้อยนะคะ ทุกคนโปรดเรียกเรานะคะว่าดีมวัดดวงนะคะทุกคน <laughs> ก็ดวงก็ไม่เคยจะแม่นเท่าไหร่นะคะสำหรับการสุ่ม rov วันนี้นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการสุ่ม rov แบบงบประหยัดนะคะ ทุกคนเห็นคูปองเราไหมคะ แค่ ยี่สิบเจ็ด คูปองนะคะ บอกเลยนะคะว่า ยี่สิบเจ็ด คูปองนะคะ ก็สุ่มได้แล้วก็เสี่ยวได้นะคะ ทุกคนเสี่ยวแบบลุ้นดวงอะไรอย่างนี้นะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์นะคะ ทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะอ่ะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมจะเป็นวงเวทนักรบนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนราคาเริ่มต้นเพียง สิบ คูปองนะคะ ทุกคนสิ่งที่ได้ก็จะเป็นสกินเทลแอนนัสกับมอร์ทอชนะคะทุกคนอ่ะนี่คือแบบอุ้ยอันนี้สวยเด้อว่าไม่ได้ทุกคนนี่เมนใครเมนมอทอที่ต้องสุ่มแล้วค่ะทุกคนนี่และที่เหลือก็จะเป็นเหรียญนักรบนะคะเอาลิ้นเราเป็นอะไรเหรียญนักรบนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอดูการแลกเปลี่ยนนะคะว่าจะใช้เยอะไหมเยอะไหมสามสิบหกอันอะทุกคนคือมันใช่เหรออันนี้สิบหกอันสิบหกอันนะคะทุกคนอ่ะแล้วดูเทลแอนนัทนะคะทุกคนก็เออเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน <laughs> เยอะนะเยอะนะคะอ่ะโดยการสุ่มห้าครั้งนะคะก็จะห้าสิบคูปองแต่คูปองเราไม่พอนะคะทุกคนเราก็จะไปทำการซื้อคูปองจากร้านค้าสุดพิเศษนะคะสุ่มยังไงให้คุ้มนะคะทุกคนยี่สิบห้าคูปองก็เสียวได้นะคะทุกคน <laughs> อ่ะกดตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้าคัมภีร์นักรบนะคะก็ราคายี่สิบห้าคูปองนะคะก็อ่ะคูปองเหลือด้วยสองคูปองนะคะทุกคนตอนนี้คัมภีร์ทำการค้างนะคะทุกคนนี่โอ้โหอ่ะกดเปิดไปนะคะทุกคนก็คัมภีร์นะคะไม่ต้องลุ้นอะไรนะคะตอนนี้อ่ะกดเข้ามาที่ล็อตเตอรี่ของเรานะคะทุกคนกดมาตรงปึ๊บเอ้ยวงเวทอัญเชิญนะคะแล้วก็สุ่มไปทีละครั้งนะคะให้มันลุ้นๆกันนะคะทุกคนปื๊ดปึ๊บปื๊ดปึ๊บปื๊ดปึ๊บเห็นไหมทุกคนยี่สิบห้าคูปองก็เสียวได้นะคะตอนนี้นักรบมาสองอันนะคะทุกคนก็เหมือนดวงมานะเหมือนดวงมานะเนี่ยทุกคนดูเปอร์เซ็นต์นะคะก็ สกินถาวรนะคะ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็เหรียญนักรบแล้วก็เอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูนมามามาเหมือนดวงมานะคะคลิปนี้นะ เหมือนหมดไปเยอะกับอะไรอย่างอื่นแล้วดวงเหมือนดวงมานะทุกคน ว่าไหม เริ่มไม่มาแล้วนะคะ ดวง เหมือนปั่นแล้วอ่ะ เหมือนปั่นน่ะทุกคน เออ ไม่อยากได้ เหมือนปั่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็อืมเปอร์เซ็นต์ออกน้อยมากทุกคน แต่ไม่ใช่เราแล้วแหละที่ได้ ถ้าได้จริงนี่คือแบบ ถ้าได้จริงนี่แจกคูปองคนดูเลย ร้อย ร้อย ร้อยคูปองเลยทุกคน ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้แน่นอน ใช่ไหม เออเหรียญนักรบอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีเหรียญนักรบสามัญไม่ ไม่เปอร์เซ็นต์ออกน้อยมากนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ใช่เมนก็ไม่ต้องแบบไม่อยากไปสุ่มเสียโชคนะคะ แล้วก็คูเหมือนคูปองมันเหลือเออเหลือนะคะ ทุกคนเราก็จะมาสุ่มตรงนี้สุ่มตรงนี้นะ ร้านค้าพเนจรหนึ่งคูปองนะคะ อืม เฟซบุ๊กแจ้งเตือนมาด้วยนะคะ อ่ะนี่ เหมือนสติหลุดอยู่นะคะ ตอนนี้ทั้งทั้งชีวิตเหลือแค่หนึ่งคูปองแล้วนะคะทุกคน ก็หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้จะมาไลฟ์สด stream เล่นกับคนดูนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ทุกคนก็รอเคลียร์อะไรหลายๆอย่างเสร็จไปก่อนนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน